โอ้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 ไม่ดอกสะแบงก็ถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกก็โหยก็ถึงเวลาก็ว่าก็ฝน คนละที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่ที่จากกระดงโอ้โอ้ละนอ พินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังหาวยังหอมบ่ยังตุ่มหอมแต่เป็นบุญใหญ่ คนละที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างกันไรโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสำราญมาโอบกอดความรักพักใจให้คุณที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยหลุดพ้นมาเป็นดินอีสานสองมือมา บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกก่อนบนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งมันแดงเป็นด้วยตกอวยอวยมันอวยเป็นวีโอ้โอ้ละนอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองกรุงก็มาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องเกินถึงพระกลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้โอ้ละนอ โอ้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 แต่ยังผู้สาวสำน้อยสงกรานต์อายขอเจ้าบ่เต้าคือทอดเด้จนหัวใจปวดเรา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 จักว่าเจ้าไปอยู่ใส่แห่บังไปด้วยกันปีก่อนอายอย่างห้ามร้อนคิดถึงเจ้าอายอย่างห้ามร้อนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า สาวสาวฝั่งซ้ายมือขอดูมือสูงสูงหน่อยนะ หน้าตาดีที่สุดเลย เด้อ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสำราญมาโอบกอดความรักพักใจให้คุณที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยหลุดพ้นมาเป็นดินอีสานกระโดด บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกก่อนบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งมันแดงเป็นด้วยตกอวยอวยมันอวยเป็นปีโอ้โอ้ละนอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแต่มาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องเกินถึงพระกลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้โอ้ละนอ โอ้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  โอฮะโอ โอฮะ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 โอ โอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทอง ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
ห้องฟินแลนด์ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเตยรังสิมันต์แสงทองฟินแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนหัทยาค่ะ
สวัสดีค่ะหมอลำสาวบ้านนาพี่หมีนันทิดาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้บรัญญาฟ้าสะอื่นค่ะ
เดี๋ยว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  มันเอามาจะใส่อีก
เอาไปว่า
เอาไหม
ไอ้ตาสอน
เออ
อันนี้ไอ้ตาสอน
โอ้น้องไม้มาสะอื่น
สวัสดีค่ะน้องไม้บรัญญาหมอลำแพร่ผ้าแสงทองค่ะ
ก็อย่ามาฝ่าสะอื่นเดี๋ยวไปเป็นตาเสาตาหมอง
บ่ได้สาวได้ล่ะมันเป็นซื้อ
ต้องบอกว่าบอลันย่าฝ่าแวบแวบเนี่ยไฟไฟฟโรเนี่ย
แบบแบบบอก
สวัสดีครับลำซิ่งหำตรงเป็นพลต้นแก้วครับ มาเสียงมุ้ยภูหอกนี่เป็นตัวนี้
สวัสดีครับตาสาธุครับผู้บ่าวเมียเขาครับ
เบอร์ จักพอนแน่จักพอนแน่
ฮะ
สดสดวาสนาเนี่ย
เอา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 แค่ตอนขืนเนาะ
เออเออ
วาสนา
ฮะ
วาสนาว
วาสนาบอก
เอาตกลงกัน
เอาเอาสวนกัน
เนี่ยจะบ่ได้ห้องเนาะ
วาสนา ผู้บ่าวเมียเขา ได้รับความเศร้า ที่เจ้ามอบเป็นรางวัล มีหน้าที่คอยเมื่อเจ้าลอยทิ้งเศษอาหาร ยังบ่เจ็บเสมอจากกัน ในวันเขา มาทวงคืน
อีกน้อยหนึ่งอีกจบเพลงเลย
ฝากด้วยครับมืออื่นนะครับ ฟังเพลงเต็มสำหรับผลงานเพลงผู้บ่าวเมียเขานะครับฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง พี พี Music Official นะครับขอบคุณครับ
หลอกมนต์หมาวะ
หัวบอมาเพลงนี่ผู้ใดสิถึงรากโม
ไผ่แม่
บอดแพ้ว
อันนี้เจ้าของว่าไปเนาะ
สัว ให้แม่ถามหน่อยเถอะ
ว่าจะไหนแม่
ใครจัดสคริปต์วันนี้ กูนั่งแกบอกหอยแข้งเซ้ยอยู่หลังเวที
เห็นบ่มีแต่ผู้บ่เปะ
แม่
ฮะ
เมื่อนี้นะขนาดเท่าปีค่ะเขายังพลาดเอาเมื่อนี้
โอ้ยกูคือผ่านไปว่ามึงนี่วะ
เอารายงานตัวน้องหลามู
ป้าเจ้าไม่ได้ไม่นี่นะ
โอ้ยเจ้านั่นล่ะที่เรียนแม่ใคร
เจ้าน่ะล่ะจีรี
แม่อยากกินขวดหนูบ่
บอ
สวัสดีค่ะ สาวผู้มักกินบักหมี่แม่ลี่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอ่อนซ่อนเนาะเออ
ไอ้ฮอต วันที่สิบสองไปน้ำเยื่นเจมิงเราอยู่น้ำเยื่นเด้พอดีเซียวเราสิไปหาพอดีเลยเจมิงถ่ายพัดลม
บอสครับผมล่าได้บ่เหมือน
เป็นอย่างที่สีล่าครับ
ฮะ
ลาทำไมนี่
มันไก่แม่แม่
อุ้ยไม่ไกลหรอกอยู่แค่เอี้ยม
เนาะแม่เนาะ
เออ
มันไม่ไปผู้เดียวกันได้เนาะ
อุ้ย อุ้ยจากอุบลไปกับสามร้อยโลแล้ว
เบิดละบ่นี่เบิดละบ่ เออ
เว้ยละไป
ยัง
ยังไปอีก
ลูกสาวหลาแม่แพ้วเด้
ยังลูกสาวละ
เออ
โอ้ย
อุ้ยลูกสาวหลานแม่แพ้ว
เออ
พี่น้องเขาถามหาเขามาตั้งแต่เป็นเม็ดแล้วได้แม่
เออ
ลูกสาวเพิ่นมาบ่น้อว่าสั่นว่า
โอ้ยน้องเพลงพี่
แม่มาแล้วน้องมือนี่ก้อนถีบน้องเพลงเอาเอานี่แม่เคลียร์ก่อนนี่แม่
อิหยังอ่ะ
เคลียร์นะแม่
มือได้กับมือนั่น
เออ
ให้ไล่แล้วไปที่คู่มือเลยเตี๋ย
เอา ก็ว่าให้ไล่ละก็สิลงกับอัญเชิญนะที่
อัญเชิญแต่งขันห้าลงไปค่ะ
นี่คือศิลปินพระบาแสงทองค่ะ
สวยๆเลยค่ะ ไปพวกกีฬาพวกผู้ดีสิยุรุ่ยที่
โอ้ยจิเลียดแม่ไข่
เออรุ่นนี้ว่าเป็นตะกัวเนาะแม่เป็นตะขิวให้
มึงอยู่กับกู
พิมพ์ระดา
ห้อยใจบังไม่แสง
ขอเสียงพี่น้องปราจีนบุรีนะคะ